เสียงอะน้องไม่ทำเสียงอะ
เออจะทำด้วยกันสิ ก็ทำเสียงด้วยกันสิลูก คือเสียงอะไรเนี่ย
ยา
เออนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ คือเสียงอะไร
กุ๊กแก่ จ้าจู
ตัวอะไร เป็นตัวอะไร
มาแก่ จับโย
หนู
มาแก่
หนูเป็นตัวอะไรกันบ้าง หนูเป็นตัวอะไรกันบ้าง
จับยา กัวขี้
ไอ้ยะ ไป
ไปโอเคไป
เออ
จับยา ไอ้ตูลิง ไอ้ตูขี้
เล่นดีๆเล่นดีๆลูก
ไอ้ตูหมา
อ่ะสายตูดอันอ่ะเอาไอ้นี่ดีกว่าเต้น
ไอ้ผูหมา
เออเอาร้องเพลงไปเต้นไปด้วยดีกว่า ไปร้องเพลงไปเต้นไป ร้องเพลงไปเต้นไปดีกว่า
ร้องเพลงเขา เธอไปไทยเด้
อ่ะร้องเพลงอะไรพี่มารีพาน้องร้องเพลงอะไร
เพื่อนกันไม่เท่านั้นเท่าไรก็เพื่อน กัน แล้วจะมีทำไมก็เพื่อนกัน แล้วหาเธอจะลุ้น เล่น
เอาไปเต้นก่อนไปเต้นก่อน เอาร้องให้จบสิลูกเพลงยังร้องไม่จบเลย เอาไปโรงเรียนคุณครูพาร้องเพลงอะไรบ้างลูก
ร้องเพลงก่อน
คุณครูพาร้องเพลงอะไรกันบ้าง ไก่ย่างถูกเผาเต้นดัง
ร้องเพลงไทย แต่ย่างจุดขาว
ถูกเผา
มันจะโดนไม่เสียบ
มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย
ซ้าย
เสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อ่ะยังไงอีกเพลงอะไรอีกเพลงอะไรอีก
เหนื่อย เพลงทะเล
อ่ะทะเลยังไงอ่ะ
ไปเลยนั่นนั่นเหนือละเพื่อจะไป ไม่ไหวแล้วจะกลับบ้านแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ไม่เอาอยากกลับบ้านแล้ว
เอายังไม่เสร็จเลยเนี่ย ยังไม่เสร็จเลยไหนบอกว่าจะไอ้นี่ก่อน ยังไม่เสร็จเลย
เป็นก่อนแต่ว่าจะ
เอายังอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบ
โอ้ยไหนจักรยานอ่ะ
ยังไม่จบเลย มันยังไม่จบแต่ดูพี่มะลิดิดูพี่มะลิดิอย่าเพิ่งดูพี่มะลิใส่ตูดอ่ะพี่มะลิใส่ตูดหน่อยไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบไปเตะตูดพี่มะลิดิ ไปเตะตูดพี่มะลิดิไปเตะตูดดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยระวังระวัง เดี๋ยวดูใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูด เอาใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูด หน่อยนะดูพี่มะลิใส่ตูดนะเห็นไหมพี่มะลิใส่ตูดหนูไปใส่ตูดแบบพี่มะลิดิใส่ตูดยังไงเอ้ยอย่าไปแกล้งพี่มะลิอย่างนี้ดิ อย่าไปแกล้งเขาดิ ตัวเองอ่ะชอบแกล้งเขานู่นเธออยู่ในกระจกนู่นเห็นไหมเธออยู่ในกระจก แน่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 เธออยู่ในกระจก ชอบแกล้งพี่ ชอบแกล้งพี่
อยากกลับบ้านแล้ว
bye bye ยังมา bye bye ก่อนมา bye bye ก่อนมา bye bye ก่อนเร็วๆมา bye bye จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย มาจุ๊บนี่ใส่นี่มาจุ๊บใส่นี่ bye bye